ขันยุคเล่นกับรังสรรค์โอ้รังสรรค์จ่ายไป ไม่รู้กันกับโมริโล แล้วนี่แหละครับเกมสวนขึ้นมาครับดิโอโก้หักมาได้จริงลูกนี้ 2-1 ครับโอ้โหพีรพงศ์วิชิตโชติรัตน์ทำประตูให้บีจีปทุมยูไนเต็ดขึ้นนำอีกครั้ง
นัดส่งท้ายก็ทำประตูได้ด้วยครับพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์ครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดขึ้นนำ2-1แล้วครับโอ้จากเจ้าชายกระต่ายแก้วครับ
ครับ
กว่า 10 ฤดูกาลที่อยู่กับบีจีปทุมยูไนเต็ดครับ โอ้นัดนี้มายิงส่งท้ายด้วยครับในฐานะที่เขาเนี่ยเพิ่งลงตัวจริงด้วยนะครับ
มีปล่อยตัวไปยืม อยู่หลายทีมแต่สุดท้ายก็ฤดูกาลนี้นะครับได้กลับมาปักหลักอยู่กับ บีจีปทุมยูไนเต็ดแล้วมาทำประตูในนัดท้ายฤดูกาลได้ด้วยครับโอ้โหลูกนี้
ยิงอย่างสวยเลยครับดูครับกดด้วยซ้ายลูกนี้ครับไม่ต้องจับเลยครับลูก ผ่านบอล